เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่งcoinอีกครั้ง สวัสดีและก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมทักทายพูดคุยกัน หลายท่านก็เป็นนักสะสมมือใหม่ หลายท่านก็เป็น พ่อค้าแม่ค้า ที่เข้ามารับชมนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นพ่อค้าขายเหรียญแม่ค้าขายเหรียญหรือว่า บางทีก็เป็นบุคคลโดยทั่วไปนะครับผมที่สนใจในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร อย่างที่บอกนะครับช่องครูโด่งcoinเป็นช่องที่นอกจากจะแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ ครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ ขึ้นมาเป็นระยะระยะด้วย สำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งรับซื้อก็ต้องบอกว่านะครับเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวล้วนๆเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่ง ประกาศรับซื้อในคลิปนี้ EP นี้นะครับ ครูโด่งให้ราคาตั้งแต่ 30 บาท จนสูงสุดถึง 3,000 บาท 30 บาทจนถึง 3,000 บาท ถ้าเกิดใครมีนะครับโดยเฉพาะปี 2541 ติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่งcoinนี่ครับผมโดยเฉพาะปี 2541 นะครับ ไม่ต้องห่วง มีจริงเราก็รับซื้อนะครับ ปี 2541 แต่ก่อนอื่นนะครับ คงต้องขอ ประชาสัมพันธ์กันอีก หลายครั้งเลยนะครับ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น คือจริงๆครูโด่งก็ทำคลิปอธิบายเหรียญแบบนี้มาเยอะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบเหรียญแป๊บหนึ่ง นี่ครับผม เหรียญที่ครูโด่งนำมาอธิบายจริงๆครูโด่งก็อธิบาย หลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาอยู่ในวงการนักสะสมใหม่ๆ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้เรื่องประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่รู้เรื่องแล้ว ก็ถือว่าเป็นการ ทบทวน ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ แต่ถ้า ใครยังไม่รู้ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้กัน เหรียญที่เห็นนี่นะครับเนี่ย เหรียญลักษณะเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองอุ้ยเป็นเหรียญปั๊มไม่ติดเว้ยราคาสูง แล้วก็มีการเสนอขายมาให้ครูโด่ง หลายเหรียญหลายเจ้ามากเลย ก็เป็นเรื่องปกตินะครูโด่งมองเป็นเรื่องปกติ คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเหรียญกษาปณ์มันต้องยอมรับนะครับ ว่าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆอ่ะ ก็เข้ามาสอบถามแล้วเข้ามาขายเหรียญประมาณนี้ให้ครูโด่งเยอะนะครับ เนี่ย จริงๆของครูโด่งมีอีกหลายเหรียญนะแต่ว่าเหรียญพวกนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีตอนที่ครูโด่งซื้อเหรียญมาเขาก็แถมมาฟรีครูโด่งมีเหรียญให้ เผื่อครูโด่งนำไปแบ่งปันความรู้ได้ ก็เหรียญประมาณนี้ นี่ครับผม นี่เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานนะครับกระบวนการผลิต ไม่สามารถทำให้เหรียญเป็นลักษณะนี้ได้ นี่ครับผมเหรียญลักษณะนี้ก็คือ ครูโด่งมองว่าน่าจะเป็นโดนสารกัดกร่อน อะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะกรดไม่ใช่น้ำกรดนะครับอะไรที่มันเป็นกรดอะน้ำส้มสายชู เป็นกรดก็ได้ก็เป็นกรดนะครับก็จะมีอีกหลายอย่างเหงื่อเราก็เป็นกรด หรือว่าแช่น้ำ เขาเรียกว่าแช่อยู่ในน้ำทะเล ก็มีความเค็มมีความเป็นกรดก็กัดกร่อนแบบนี้นะครับนี่เพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้จึงเป็นเหรียญ ชำรุดจากการใช้งาน เพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้ครูโด่งขออนุญาตไม่ซื้อเนาะอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องทำความเข้าใจ นี่ครับผม นี่ให้ดูอีกนะครับนี่แต่ถ้าเกิดใคร อยากซื้อก็ไม่ว่ากันเราไม่ว่ากันเพียงแต่ว่าครูโด่งมาพูดในมุมมองของครูโด่งนะครับที่มีประสบการณ์ทางด้านการ อยู่กับเครื่องสแตมปิ้ง 23 ปีจากพนักงานทั่วไปพนักงานรายวัน จนขึ้นมาเป็นครูฝึก ของบริษัทใหญ่ระดับประเทศพอสมควรนะครับ ถ้าพูดไปทุกคนก็รู้จักกันแหละ นี่ครับผม โอเคเนาะนี่ครับผมเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานนะครับ ทีนี้มาวกกลับถึงเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศแล้วก็ใช้คำว่ารับซื้อ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทปี 2541 ซึ่งราคาที่ครูโด่งตั้งเอาไว้สูงสุดถึง 3,000 บาท เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เหรียญพระเศียรตรงอะไรแต่อย่างใดนะครับ เสียเหรียญพระเศียรตรงว่าตอนนี้ มาจับได้ว่าเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญทำขึ้นมาเองในเยอะมากเลย เหรียญ10 บาทปี 2541 จำนวนการผลิต 980,000 เหรียญถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ 3 ใครเป็น FC ครูโด่งก็จะเห็นว่าครูโด่งเนี่ยซื้อเหรียญพวกนี้ มาอยู่โดยตลอดแล้วซื้อมาเยอะด้วย นี่ครับผมตอนนี้ปี 2541 สำหรับเหรียญผ่านการใช้ครูโด่งรับซื้อ 30 บาทถึง 50 บาท 30 บาทถึง 50 บาทปัจจุบันนะครับ ข้อมูลถ้าคลิปนี้ลงก็จะอยู่วันที่ประมาณวันที่ 6 นะครับเนี่ย วันที่ 6 เดือน 11 นะครับนี่ครูโด่งรับซื้ออยู่ที่ 30 บาทถึง 50 บาทอาจจะมีคำถามให้ครูโด่งแล้วทำไม มันถึง ครูโด่งซื้อได้ถูกซื้อถูก มันต้องยอมรับนะครับสมัยก่อนครูโด่งก็ซื้อมาเหรียญละ100 120 150 บาท สภาพสวยก็150 บาท200ก็มี แต่ว่าปัจจุบันนี้ราคาเหรียญราคาธนบัตรตกลงมามาก คนนักสะสมหน้าใหม่มีน้อย พ่อค้ามีเยอะ แล้วพอพ่อค้ามีเยอะแล้วพ่อค้าเก่าๆก็ พอพ่อค้าใหม่เข้าไปขายพ่อค้าเก่าๆก็เข้ามาป่วน คือมันก็เลยทำให้ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ราคาตกลงมาเยอะมากแต่หลักๆแล้วก็คือคนที่เป็นพ่อค้าหน้าใหม่ ลดน้อยลง คนที่เป็นนักสะสมก็ลดน้อยลง มันก็เลยทำให้ราคาเหรียญราคาธนบัตรตกลงมาแต่ทีนี้ทำไม เหรียญนี้ครูโด่งถึงบอกว่ามีราคาสูง มีการค้นพบค้นเจอเหรียญปี 2541 ที่เป็นลักษณะนี้ครูโด่งขออนุญาตนะครับที่เป็นลักษณะนี้ นี่ เห็นไหม ง่ายๆเลยใครมีเหรียญ ฟังให้ดีนะครับใครมีเหรียญ10 บาทปี 2541 ที่เป็นไส้แตก ที่เป็นไส้แตกปี 2541 ที่เป็นไส้แตก สูงสุดถึง 3,000 บาท แต่ก็ต้องดูสภาพนะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โหมาเยือนซ้ายเยือนขวาแต่เป็นไส้แตกแบบนี้ราคาก็อาจจะลดลงมา แต่ถ้าเกิดเป็นปี 2541 แล้วไส้แตกขนาดเนี้ย 2,000 บาทครูโด่งสู้ โอเคไหมครับ เอาแค่พศเดียวนะทำไมถึงเลือกพศเดียว เพราะปีนี้เป็นปีผลิตน้อย โอกาสเจอยาก แต่ก็มีการเจอ นี่ครับผมนี่คลิปนี้ EP นี้เราจึงนำเรื่องราวแบบนี้เข้ามาบอกมาพูดมาคุยกัน นี่ครับผมปี 2541 ไส้แตก ใครมีก็ติดต่อมานะครับ คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ